สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับท่านผู้ฟังเรามาเริ่มกันด้วยประเพณีไทยเก่าแก่ดั้งเดิมเป็นประเพณีแปลกๆท่านผู้ฟังเคยได้ยินชื่อ,อายายกลาตากลีหรือว่า,าปู่สังกษาย่าสังกสีไหมครับหรือว่าปู่แสะย่าแสะเนี่ย เป็นอะไรนะเมื่อไม่นานมานี้ผมดูโทรทัศน์เขาถ่ายทำเรื่องพิธีกินดงปู่แสย่าแสที่เชียงใหม่เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ผมเล่าให้ท่านทั้งหลายได้รับฟังเพราะว่าวันนั้นทีวีเขาออกนะมีเวลานิดเดียวเท่านั้นเองคนฟังยังไม่ทันเข้าใจอะไรนะครับคือเจ้าที่เจ้าทางหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่รักษาอาณาเขตหรือว่าบ้านเมืองเนี่ยธรรมดาก็เป็นเจ้าพ่อหลักเมืองหรือว่าเป็นระดับเจ้าพ่อเจ้าแม่ใหญ่ๆนเป็นสิ่งที่เชื่อกันรุ่นต่อรุ่นจากเรื่องราวที่คนสมัยหนึ่งเคยเห็นจนกระทั่งเปลี่ยนวันเดือนปีไปนานแสนนานเรื่องของเจ้าของดินแดนแต่เดิมอาจจะเปลี่ยนไปเป็นแค่เรื่องในนิยายหรือว่าตำนานเท่านั้นแต่ว่าเรื่องเนี้ย มีหลักฐานยืนยันมาเพราะว่าประเพณีทำสืบเนื่องกันต่อมาไม่ขาดสายคือเรื่องของปู่แสะย่าแสะท่านผู้ฟังตามความเชื่อของชาวเหนือโดยเฉพาะชาวเมืองเชียงใหม่แต่โบราณน,นั้นเชื่อกันว่าเมืองเชียงใหม่เป็นเมืองที่มียักษ์รักษาอยู่สองตนตนหนึ่งชื่อปู่แสะหรือว่ายักษ์จิตคำอีกคนนึ่งชื่อย่าแสะหรือว่ายักษ์ตาเขียว ตามตำนานนั้นก็เล่าเรื่องของยักษ์สองตนนี้ว่าแต่เดิมเป็นยักษ์ดุร้ายทุกๆเจ็ดวันเนี่ยจะจับคนกินครั้งหนึ่งหรือว่าเมื่อครบเจ็ดวันแล้วชาวบ้านต้องหาคนมาสังเวยให้แก่ยักษ์ทั้งสองเป็นประจำจนกระทั่งวันหนึ่งยักษ์สองตนเนี้ได้เข้าไปอยู่ในข่ายยานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยพระองค์ทราบในข่ายพระยานว่าสถานที่ที่ยักษ์ทั้งสองดูแลปกปักรักษาอยู่นั้น การภายภาคหน้าจะเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธศาสนาแล้วยักษ์ทั้งสองจะได้หยุดสร้างเวรสร้างกรรมแก่ชาวบ้านเสียทีเมื่อเป็นอย่างนั้นพระพุทธองค์ก็เสด็จมายังดอยที่ยักษ์ทั้งสองอยู่แล้วแสดงปาฏิหาริย์ในยามค่ำคืนโดยทำการแผ่พระรศมีออกเป็นฉับพันนรังสีครอบคลุมภูเขาทั้งลูกจนภูเขาทั้งลูกสว่างสวัยเป็นสีทองพยายักษ์ปู่แส ก็เข้ามาถามพระพุทธเจ้าว่าเหตุฉนัยท่านถึงได้มีอิทธิฤทธิอันน่าอัศจรรย์อย่างนี้ได้พระพุทธองค์ทรงตรัสตอบว่ามีฤทธิ์ได้ด้วยการถือศีลยักษปู่แสก็ถามต่อไปอีกว่าศีลคืออะไรพระพุทธเจ้าก็ตรัสสอนว่าศีลคือการรักษากายวาจาใจให้สงบไม่ไปเบียดเบียนผู้อื่น ตามตำนานกล่าวว่าเมื่อยักษ์ทั้งสองคือปู่แสยาแสได้รับวังพระธรรมของพระพุทธเจ้าแล้วก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธาขอสมาทานเอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งขอสมาทานศีลพอสมาทานแล้วก็เกิดความน่าอัศจรรย์ขึ้นแก่ยักษ์คือเขี้ยวของยักษ์ปู่แสยาแสเนี่ยหลุดออกไปจากปากเป็นนิมิตหมายว่าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปปู่แสยาแสะจะไม่ทำร้ายผู้คนอีกต่อไป ปูแสย่าแส่สมาทานศีลห้าแล้วก็ขอรักษาศีลอย่างมั่นคงสืบไปแต่ขอพระพุทธองค์ว่าที่สัญญานี่ยก็คือสัญญาว่าจะเลิกกินคนโดยเด็ดขาดแต่ขอให้คนทั้งหลายมาเส้นไหว้ตัวด้วยควายปีละครั้งคือเปลี่ยนไปกินสัตว์แทนโดยกำหนดว่าให้เส้นปูแสะในวันขึ้น15ค่ําเดือน9แล้วก็เส้นย่าแสะในวันต่อไปอะ ตามตำนานยังกล่าวว่าเมื่อปู่แสะย่าแสะได้สมาทานศีลห้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้งสองก็แยกย้ายกันไปรักษาศีลโดยที่ดอยคำก็มีย่าแสะทำหน้าที่ดูแลส่วนที่ดอยเงินหรือว่าดอยสุเทพนั้นมีปู่แสะทำหน้าที่ดูแลในการเส้นควายมีการระบุอีกว่าให้ทำที่ดอยคำซึ่งจุด จุดที่หญ้าแสะดูแลนั้นให้ทำการเส้นด้วยควายดำกรีบพึ่งหูเสมอเขาหมายถึงการหาควายมาเส้นหญ้าแสะที่ดอยคำเนี่ยให้หาควายสีดำรุ่นยาวที่ยังไม่เคยผ่านการใช้ไถนาคือกลีบของควายรุ่นยาวเนี่ยยังเป็นสีกลีบรวงพึ่งอยู่นะออกเหลืองๆเ,เหลืองแก่เหลืองอ่อนอยู่ยังไม่เป็นสีดําอันนี้หมายถึงกลีบ กิบเกีบเท้าควายส่วนหูเสมอเขานะี่ยหมายความว่าระ,ระดับหูกับเขานั้นยาวเสมอกันแล้วแล้วค่อยเอามาให้ญาแสกินส่วนที่ดอยเงินหรือว่าดอยสุเทพนั้นปู่แสรักษาให้หาควายเผือกเขาคำคือควายที่มีลำตัวสีขาวแล้วก็เพิ่งจะแรกรุ่นเขาวควายยังออกสีเหลืองๆอยู่มาเส้นแก่ปู่แสะนะ ชาวเมืองเชียงใหม่เชื่อว่าเมืองเชียงใหม่นั้นมีปู่แสะย่าแส่รักษาก็ทําให้บ้านเมืองร่มเย็นเป็นสุขสมบูรณ์แต่หากปีไหนที่ไม่ได้ทําการเส้นไหว้ปู่และย่าแส่ก็อาจจะทําให้ตะปู่แส่ย่าแส่ไม่พอใจอาจจะเพิกเฉยพอปู่ย่าเพิกเฉยผีป่ามันก็มาทําร้ายคนในเมืองได้ชาวบ้านผู้เฒ่าผู้แก่แต่โบราณจนถึงปัจจุบันก็ยังคงให้ความสําคัญแก่พิธีเลี้ยงดงหรือว่ากินดงซึ่งเป็นพิธีเส้นไหว้ปู่แส่ย่าแสะแล้วก็พยายักษ ผู้รักษาเมืองเชียงใหม่มาจกนกระทั่งทุกวันนี้ในปัจจุบันการเส้นปูและหญ้าแสะทำพร้อมกันในวันเดียวทำขึ้นในจุดเดียวกันไม่ได้แยกทำอย่างสมัยก่อนสมัยก่อนเขาแยกทำคนละดอยคนละวันปัจจุบันก็ใช้บริเวณตำบลแม่เหียเป็นสถานที่จัดงานเนื่องจากสถานที่นี้ถือกันตามความเชื่อของชาวบ้านว่าเป็นดงยักษ์หรือว่าที่อาศัยของยักษ นอกจากนั้นยังกล่าวว่าที่ตำบลแม่เหียนี้เป็นสถานที่ที่ปู่และย่าแสะเคยมาจับคนกินในยุคโบราณดังนั้นจึงมีความเชื่อว่าสถานที่นี้เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ยักษ์ทั้งสองคือปู่แสะย่าแสะจะมารับเครื่องสังเวยสำหรับเนื้อหาของพิธีกินดงนั้นเป็นพิธีเก่าแก่ที่ท,ทราบว่าอย่างน้อยก็มีเป็นหลายร้อยปีแล้วอาจจะถึงพันปีโดยมีการเริ่มพื้นฟูขึ้นในสมัยของเจ้าแก้วนวรัตมาจนกระทั่งถึงปัจจุบัน จากการสอบถามชาวบ้านว่าพบว่าประเพณีกินดงเป็นพิธีที่ดวงวิญญาณปู่แสย่าแสะจะมาใช้ร่างกายของมนุษย์คือมามาสิงมาทรงในร่างของคนในการกินเครื่องสังเวยเพราะฉะนั้นทุกปีทางตำบลจะต้องหาร่างทรงให้ปู่แสย่าแสซึ่งปัจจุบันนี้มีการเปลี่ยนร่างทรงมาแล้วถึง8คนคนสุดท้ายนี่ก็คือชื่อคุณเกียรติศักดิ์ณลำปางอ่าเขาเล่าว่าการมาเป็นร่างทรงปู่แสยาแสนั้น ตัวท่านเป็นผู้เลือกเองอคือปู่แสยาแสมักจะส่อหาร่างที่เป็นคนต่างถิ่นเพื่อให้เห็นว่ามีความศักดิ์สิทธิ์จริงทรงจริงทั้งนี้ก็เพราะคนต่างถิ่นจะไม่รู้เรื่องราวภายในท้องที่แต่พอมาลงทรงแล้วคนคนนั้นกลับสามารถรู้เรื่องราวต่างๆได้เป็นอย่างดอาีอันนี้ก็เป็นที่น่าเชื่อถือแก่คนทั่วไปในการประทับทรงปู่แสยาแส เมื่อปี2,548นี้เมื่อเริ่มพิธีจะเริ่มจากการเชิญภาพพระบทภาพพระบทก็คือภาพพระพุทธเจ้าที่วาดลงในผ้าขนาดใหญ่ภาพพระบทที่ชาวบ้านใช้ทําพิธีกันอยู่ทุกวันนี้เป็นภาพที่ปักขึ้นตั้งแต่ปี2,469แล้วก็ใช้เรื่อยมาจนถึงปัจจุบันเหตุที่มีการใช้ภาพพระบทนั้นเพราะตามตำนานกล่าวว่าพระพุทธเจ้าได้กล่าวกับปู่แสยาแสว่าตรับ เท่าที่ตถาคตยังเคลื่อนไหวอยู่ดาบนั้นปู่แสะยาแสะอย่าได้กินคนเลยเมื่อพระพุทธเจ้าเข้านิพพานละสังขารไปแล้วชาวบ้านก็พร้อมใจก,กันสร้างภาพพระบทนะคือเขียนในผ้าทําการแขวนไว้ใต้ตามต้นไม้เวลาลมพัดก็จะมีการเคลื่อนไหวเสมือนว่าพระพุทธเจ้ายังเคลื่อนไหวอยู่ปู่และย่าแสะจะได้ไม่กินคนการแห่ภาพพระบทนั้นจะทําการแห่มาพร้อมกับคนทรง โดยคนทรงจะนั่งบนเสลียงมีคนหามมาให้ส่วนภาพพระบทนั้นจะบรรจุอยู่ภายในโลงไม้อย่างดีเมื่อมาถึงประมพิธีจะมีการเชิญทรงดวงวิญญาณลงร่างของคนทรงก่อนดวงวิญญาณดวงแรกที่จะมาประทับร่างทรงคือเท้าก้อนคําหรือว่าเจ้าพ่อก้อนคาเนี่ยเป็นลูกคนหนึ่งของปู่แสยาแสทําหน้าที่รักษาดอยคําเมื่อเท้าก้อนคําลงร่างแล้วก็จะทําการตรวจตราดูเครื่องสังเวยปู่แสยาแสะว่าครบถ้วนดีหรือเปล่า จากนั้นเมื่อสั่งการในสิ่งที่ขาดเหลือเรียบร้อยแล้วก็ออกจากร่างไปจากนั้นก็เชิญภาพพระบทขึ้นไปแขวนไว้บนต้นไม้ขณะที่ทําการเชิญคือน,นั้นประสงค์จะทําการสวดให้ศีลให้พรสวดพระพุทธมนต์ก่อนเมื่อทําการชักภาพพระบทผู้เฒ่าผู้แก่และชาวบ้านจะพากันโปรยข้าวตอกดอกไม้แล้วก็ประพรมภาพพระบทด้วยน้ําส้มปล่อยเพื่อความเป็นสิริมงคลภาพพระบดนั้นจะเป็นภาพพระพุทธเจ้าปางเปิดโลก มีพระอินทร์พระพรหมที่อยู่ข้างซ้ายข้างขวาแล้วก็มีพระโมคัลาภาษารีบุตรทํากิริยากราบพระองค์อยู่เล่าว่าหากปู่แส่ย่าแสะกินอิ่มแล้วจะเกิดปาฏิหารคือภาพพระบทจะแกว่งควายราวกับมีชีวิตทั้งที่ไม่มีลมแสดงให้เห็นว่าปู่แส่ย่าแสะกินอิ่มแล้วนั่นเองทีนี้เมื่อการชักภาพรพระบทเรียบร้อยแล้วต่อไปก็จะทําการเชิญเครื่องสังเวยเข้าสู่บารมพิธี ควายที่จะถูกฆ่าก็เตรียมไว้ตั้งแต่เช้าเขตประรําพิธีจะทําเป็นไม้ไผ่ล้อมรอบเอาไว้มีการผูกสายศิลโดยรอบแล้วก็ห้ามไม่ให้ผู้ใดเข้าไปในเขตวงสายศิลเพราะว่าหากเข้าไปแล้วจะถือว่าเป็นอาหารของยักษ์ตามไปด้วยก็เลยไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ๆเลยภายในจะมีการสร้างประรํพิธีสูงศอกหนึ่งเอาไว้อีกชั้นหนึ่งสําหรับเป,เป็นที่ไว้ซรากควายและเครื่องในสถานที่ชั้นในในที่ห้ามเข้าโดยเด็ดขาด เพราะว่าถือเป็นเขตเฉพาะของปู่แสะย่าแสอย่างแท้จริงโดยรอบจะมีสารเพียงตาสําหรับวางเครื่องเส้นไว้ตามจุดต่างๆอีกด้วยเมื่อทยอยเอาเครื่องเส้นไปไว้ในประดมพิธีจนหมดเรียบร้อยจะทําการอัญเชิญดวงวิญญาณของปู่แสย่าแสประทับทรงทั้งนี้แต่โบราณเชื่ออีกว่าเมื่อปู่แสะย่าแสประทับทรงนั้นห้ามไม่ให้เด็กเข้าใกล้หรือว่าห้ามศบตากับร่างทร,งทรงที่กำลังมีปู่แสย่าแสประทับร่างอยู่ เพราะถือกันว่าหากยักลืมตาใส่ใครคนคนนั้นจะไม่สบายในการประทับทรงนั้นก็ไม่แน่เสมอไปว่าปูแสย่าแสะจะมาประทับทรงเองเพราะว่าหลายครั้งลูกของท่านมาแทนมาประทับทรงแทนตามตำนานกล่าวว่าปูแสย่าแสมีลูกทั้งหมด32คนในการเส้นไหว้นั้นอาจจะเป็นดวงวิญ,ญญาณดวงใดดวงหนึ่งมาประทับทรงแทนก็ได้อย่างในปี2548นั้นดวงวิญ,ญญาณที่ลงมาประทับคือเจ้าบราเพช เป็นลูกคนหนึ่งของปู่แสยาแสะเป็นยักษ์เหมือนกันลงมาประทับทรงแล้วก็กินเครื่องสองเวยดิบๆบ,บต่อหน้าคนทั้งหลายบางทีก็เป็นเจ้าแม่คำเขียวซึ่งเป็นหนึ่งในลูกของปู่แสยาแสเช่นเดียวกันทั้งนี้ถือว่าเป็นตัวแทนน้องปู่แสยาแสลงมาก็เป็นอันใช้ได้ในขณะที่ปู่แสยาแสลงประทับทรงนั้นร่างทรงจะมีอาการหายใจไม่ออกอาเจียนแล้วก็หมดสติไปสักครู่ก็จะชักตึงตังขึ้นมา ผู้ชายเจ้าหน้าที่ทั้งหลายก็ต้องมาช่วยกันจับตัวกันไว้จากนั้นก็เอาผ้าผูกหัวสีแดงมาผูกให้ร่างปู่และยาแสะก็จะประทับทรงเต็มที่ควบคุมร่างกายจิตใจอย่างสมบูรณ์เพื่อเริ่มพิธีสังเวยต่อไปเมื่อประทับทรงอย่างสมบูรณ์ปู่แสยาแสะหรือว่าดวงวิญญาณที่เป็นลูกของปู่ปู่ยาจะตรงปรีเข้าไปที่เครื่องสังเวยในเขตเฉพาะของปู่แสยาแสก่อนเพื่อ ไปทําการสมมุติในการหักคอควายกินเครื่องในกินเลือดสดๆจากควายนั้นเจ้าหน้าที่เขาก็จะยื่นเหล้าที่อยู่ในกระบอกไม้ไผ่ให้ตอนนี้จะเป็นที่สนุกสนานเพราะว่าปู่แส่ย่าแส่หรือว่าดวงวิญญาณที่ลงมาประทับทรงนั้นจะทําการกินโชว์ให้ชาวบ้านดูและบางครั้งก็ทําการป่ายปีนเข้าไปกินเนื้อควายสดๆบนต้นไม้ด้วยตามปกติปู่แส่ย่าแส่จะลงมาทรงเพื่อกินเครื่องสังเวยเพียงครู่ก็กลับ แต่ในปีนั้นเป็นปีพิเศษเพราะว่าวิญญาณที่ลงมามาสอนชาวบ้านด้วยพูดตักเตือนเรื่องต่างๆด้วยโดยเรื่องสําคัญที่ท่านพูดเอาไว้ก็คือเรื่องภาพพระบทท่านบอกว่าห้ามเปลี่ยนให้ใช้ของเดิมต่อไปอีกเรื่องหนึ่งคือท่านเตือนห้ามไม่ให้ชาวบ้านขายที่ของปู่ย่าตายายห้ามตัดต้นไม้ทําลายป่าเพราะว่าต้นไม้ทั้งหลายเป็นที่สถิตของเทวดาเจ้าที่ ท่านบอกว่าถ้าหากว่าขายที่เนยักษ์ทั้งหลายเมื่อหมดที่อยู่ก็จะมากินมนุษย์เทวดาทั้งหลายมาโดนมนุษย์ทําลายต้นไม้ที่สิงสถิตก็จะลงโทษมนุษย์ตามไปด้วยแล้วก็ทําการนสอนเรื่องต่างๆให้ชาวบ้านเป็นคติธรรมจากนั้นก็ทําการผูกสายสินให้แก่ผู้หลักผู้ใหญ่ของตำบลแม่เหียจากนั้นก่อนออกจากร่างก็ให้พรแก่ผู้ที่มาโดยมีใจความว่าพวกพูดผีปีศาจกลัวกูกูจะคุ้มครองมึง สิ่งใดที่กูได้เห็นได้ครอบครองมีแก้วแหวนเงินทองเป็นต้นขอให้มึงได้ครอบครองด้วยเช่นเดียวกันกูมีความสุขฉันใดก็ขอให้ลูกหลานมีความสุขฉันนั้นขอให้ลูกหลานมีอายุมั่นขวัญยืนปราศจากสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายจากนั้นก็ออกจากร่างไปพิธีกินดงหรือว่าเส้นปูแสหญาแสเนี่ยถือว่าเป็นพิธีสําคัญที่ช่วยหลอ่อหลอมจิตใจชาวบ้านให้เป็นหนึ่งเดียวทําให้ชาวบ้านได้มีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ เป็นการประสานระหว่างความเชื่อเกี่ยวกับพูดปีศาจกับพระพุทธศาสนาให้เป็นหนึ่งเดียวพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งทางใจอันเกี่ยวกับการละจากความโลภโกรธหลงซึ่งชาวบ้านน้อยคนที่จะเข้าถึงแต่ดวงวิญญาณปู่แสยาแสเป็นสิ่งที่ชาวบ้านให้ความนับถือแล้วก็เข้าถึงง่ายกว่าเนื่องจากมีความใกล้กันเกี่ยวกับชีวิต,ตวิถีชีวิตการกินการอยู่ปู่แสยาแสะจะคอยคุ้มครองทุกคนให้ปลอดภัยประทานแก้แหวนเงินทองความอยู่สุขสบาย ในทางโลกนี้ทั้งบุคคลผู้ที่จะได้รับการคุ้มครองหรือว่าได้พรจากปู่แสยาแสนั้นต้องรักษาศีลน,นับถือพระพุทธเจ้าดังนี้เองจึงเป็นการทําให้ผู้คนอยู่ในกรอบของคุณงามความดีในพระพุทธศาสนาโดยมีปู่แสยาแสเป็นผู้เชื่อมโยงบังคับพึ่งเห็นได้ว่าวิถีชีวิตคนเรานั้นผูกพันกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในหลายระดับที่พึ่งทางใจก็มีหลายระดับโดยแต่ละระดับนั้นสามารถจะเชื่อมโยงถึงกันได้ ดังเช่นพระธรรมชั้นสูงเกี่ยวโยงกับความเชื่อเรื่องปู่แสะย่าแสะของชาวบ้านในพิธีกินดงที่เชียงใหม่นี่ครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับไหนๆก็เล่าเรื่องเก่าๆแปลกๆมาแล้วเดี๋ยวเอากุมารทองอีกสักเรื่องอนะ กุมานทองก็คือวิญญาณเด็กผู้ชายที่ถูกนํามาเลี้ยงไว้เพื่อใช้งานด้วยอำนาจแห่งคุณใสโดยผู้มีวิชาอาคมจะนำวิญญาณเด็กที่ตายในท้องแม่หรือว่าที่เรียกว่าตายทั้งกลมเนี่ยมาเลี้ยงเอาไว้เป็นลูกหากเป็นวิญญาณผู้หญิงที่ถูกผู้มีวิชาอาคมนำมาเลี้ยงไว้จะเรียกว่าหงพรายพิธีการนำวิญญาณเด็กผู้ชายมาเลี้ยงใช้งานนั้นตามตำราบโบราณบอกว่า ต้องหาศพผู้หญิงที่ตายทั้งกลมแล้วประกอบพิธีกรรมผ่าเอาศพทารกในทองนั้นมาย่างไฟให้แห้งสนิทก่อนรุ่งอรุณแล้วจึงลงรักปิดทองให้ทั่วด้วยเหตุนี้เขาจึงเรียกว่ากุมารทองเพราะว่าเอาทองไปปิดนี่เองวิธีการเลี้ยงกุมารทองก็เหมือนกับการเลี้ยงเด็กเลี้ยงลูกพูดง่ายๆก็คือเลี้ยงด้วยการเส้นไหว้ให้กินผลไม้ให้กินน้ำแดงกินขนมเขาจะกินของละเอียดที่ซ่อนกันอยู่ วัตถุประสงค์ในการเลี้ยงกุมารทองนั้นส่วนใหญ่มุ่งเน้นให้ช่วยเหลือเรื่องการทำมาค้าขายเฝ้าของเฝ้าบ้านเป็นหลักโดยเชื่อว่ามีอิทธิฤทธิ์ในการแปลงกายให้ปรากฏเป็นลักษณะต่างๆทำให้แม้เวลาที่เจ้าของบ้านไม่อยู่ก็ทำให้เหมือนมีคนอยู่ในบ้านเช่นทำให้เกิดภาพหรือว่าเสียงเด็กวิ่งเล่นหรือบางทีก็แปลงกายเป็นสุนัขดำตัวใหญ่ท่าทางน่ากลัวทำให้โจรขโมยไม่กล้าเข้าบ้าน แต่ก็ใช่ว่ากุมารทองจะมีอิทธิฤทธิ์เหมือนกันทุกตัวบางตัวแปลงกายได้บางตัวแปลงไม่ได้แต่มีอิทธิฤทธิ์ทางด้านอื่นเช่นการดนจิตด,ดนใจผู้คนซึ่งประเภทนี้จะช่วยเรื่องการค้าขายได้ดีหรือบางตัวอาจจะไม่ใช้อิทธิฤทธิ์ในการดนจิตด,ดนใจผู้คนหากแต่จะใช้วิธีเข้าไปดึงตัวลูกค้าบ้างบางทีฉุดมือ,อแต่เจ้าของเจ้าตัวไม่รู้ตัว จะรู้สึกเดินเข้าไปเหมือนกับธรรมดาหรือว่าไปกระซิบข้างหูซึ่งคนที่ถูกกระซิบก็ไม่ได้ยินแต่จะเกิดความรู้สึกว่าอยากจะไปซื้อของร้านนี้อ่าเนี่เขาว่ากันนะส่วนเรื่องรองลงมาก็เช่นให้ดูหวยดูดวงช่วยตามหาของที่สูญหายไปเป็นต้นวิธีการติดต่อระหว่างผู้เลี้ยงกุมารทองกับกุบกมารทองก็คือบางทีกุมารทองก็จะมากระซิบข้างหูแต่ไม่เห็นตัวเพียงแต่มีความรู้สึก บางทีถ้าจิตของใครที่อ่อนไหวง่ายกุมารทองก็จะสิงร่างผู้นั้นได้ง่ายเช่นเดียวกันโดยผู้ถูกสิงส่วนใหญ่จะเป็นเด็กรวมถึงผู้มีเชื้อนับถือทางทรงเจ้าเข้าผีมาก่อนด้วยสภาพสังคมและวัฒนธรรมพัฒนาไปมากขึ้นทําให้ไม่สามารถสร้างกุมารทองจากศพทารกจริงๆได้ปัจจุบันจึงได้มีการดัดแปลงกรรมวิธีการสร้างกุมารทองขึ้นโดยใช้ดินเจ็ดปรชาบ้าง ไม้รักซอนหรือว่าไม้มายม,ยมบ้างเรื่อยไปไปจนกระทั่งถึงการใช้โลหะมาสร้างเป็นรูปกุมารแล้วก็ปลุกเสกตั้งจิตตั้งธาตุทั้งสและเรียกอาการ32ให้บังเกิดเป็นจิตวิญญาณของเด็กขึ้นมาการสร้างกุมารทองส่วนใหญ่จะสร้างเป็นรูปเด็กลักษณะเป็นเด็กไว้จุกไม่สวมเสือ้อนุ่งจงกระเบนแบบโบราณถือเป็นเครื่องรางของขลังที่เชื่อกันว่าเป็นเหมือนมีวิญญาณเด็กอยู่ในรูปกุมารน,นั้น ผู้บูชาก็ต้องเลี้ยงดูเหมือนกับลูกตัวต้องให้ข้าวน้ำเส้นสวงแล้วก็ต้องเรียกให้กินข้าวด้วยหากปฏิบัติด,ดูแลดีกุมารทองก็จะช่วยค้ำคูนช่วยคุ้มครองป้องกันเจ้าของและครอบครัวจากสิ่งไม่ดีตั้งหลายช่วยให้ธรรมาค้าขึ้นไปจนกระทั่งถึงเตือนภัยล่วงหน้าอีกด้วยแล้วก็จะคอยติดตามเฝ้าระวังบ้านเรือนจากโยนผู้ร้ายและศัตรูวิธีปลดปล่อยกุมารทอง สามารถทําได้โดยวิธีการพูดดีๆกับกุมารทองถ้าผู้เลี้ยงเป็นผู้ชายก็เรียกตัวเองว่าพ่อถ้าเป็นผู้หญิงก็เรียกตัวเองว่าแม่โดยใช้คําพูดอย่างนี้พ่อเห็นว่าลูกกุมารทองถึงเวลาจะหมดกรรมแล้วไปเกิดใหม่นะลูกนะไปเกิดในภพภูมิที่ดีกว่านี้อย่าอยู่ในภพภูมินี้อีกเลยเพราะพ่อรักหรอกถึงได้บอกลูก เพียงเท่านี้ก็จะทำให้กุมารทองดีใจเพราะการจะคลายความผูกพันกันได้เนี่ยจะต้องประกอบด้วยสิ่งสำคัญสองประการคือผู้ที่เลี้ยงหมดจากเชื้อวิบัติเชื้อเวรกรรมนี้แล้วและตัวกุมารทองเองก็หมดจากกรรมนี้ด้วยจากนั้นให้นำกุมารทองไปฝังเหมือนหนึ่งฝากร่างไว้กับพระแม่ธรณีโดยขุดหลุมโตพอประมาณแล้วก็วางลงไปตามด้วยการโปรยดอกไม้ของหอม ดอกไม้จะเป็นดอกอะไรก็ได้แล้วก็พูดบอกว่าสิ่งนี้คือซากของลูกที่ไม่ใช้แล้วเหมือนซากศพที่ตายแล้วสมควรที่จะขจัดซากนี้ให้สลายกลายไปเป็นซากดินพ่อและแม่ก็จะกรบร่างนี้เพื่อ,อเพื่อให้ลูกไปเกิดในภพภูมิที่ดีแต่ก่อนที่ลูกจะไปให้ลูกรับศีลห้าจากพ่อนะ,อะเสร็จแล้วก็บอกเช่นเดียวกับพระให้ศีลห้าข้อจนครบ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวพ่อจะทําบุญอุทิศส,ส่วนกุศลไปให้เสร็จแล้วก็ทําการกรอบฝังให้ดีนอกจากวิธีฝังกรอบแล้วนี่ยังมีอีกวิธีหนึ่งก็คือนําไปลอยน้ําเปรียบเสมือนการนําร่างกุมารทองไปฝากไว้กับพระแม่คงคาโดยเวลาจะนําไปปล่อยให้จัดเตรียมข้าวของเครื่องใช้ให้เรียบร้อยมีดอกไม้ธูปเทียนเป็นต้นเช่นเดียวกับการลอยอัฐิหรือว่าลอยอังคารนั่นเองทําแค่นี้กุมารทองก็จะพ้นจากสภาพ ไปเป็นภุมมะเทวาอีกระดับหนึ่งที่พ้นจากการควบคุมและหากเราให้บุญไปเรื่อยๆก็จะเป็นลุคเทวดาหรือสามารถไปเป็นอากาศเทวดาได้สรุปก็คือการปลดปล่อยกุมารทองเมื่อเราหมดความจําเป็นที่จะต้องใช้แล้วมีอยู่สองวิธีคือฝากแม่พระธรณีกับฝากแม่พระกงคาซึ่งต้องทําให้ถูกหลักวิชามีถ้อยคําดีๆต้องพูดไพเราะ เมื่อกุมารทองไปเกิดใหม่แล้วผู้เลี้ยงจะสังเกตได้ชัดเจนว่าจะไม่ได้ยินเสียงเดินเสียงวิ่งเล่นของเขาหรือว่าเสียงที่เขามากระซิบข้างหูหรือมาเข้าฝันหรืออย่างหนึ่งอย่างใดที่ทำให้เรารู้สึกได้ว่าเขาอยู่รอบตัวอีกทั้งใจของเราก็จะรู้สึกว่าไม่มีความผูกพันอะไรอยู่เลยครับครับเวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจาร,รย์ยอดพบกันใหม่วันต่อไปครับสวัสดีครับ